ปลาน้อยไทย
จ้า สวัสดีจ้า ตอนนี้มาเบิ่งเพิ่นยกสะดุ้งอยู่ฝายน้ำเลยจ้ะ อยู่ทางเขาอุดรจ้ะ ปลาน้อยจ้ะบ่แม่นปลาใหญ่จ้ะ ปลากาน้อยปลาซิวน้อยเนาะแม่เนาะ โอ้ยพุ่นน่ะมึงมันโดดเนี่ย พุ่นน่ะโดดดองแดงดองแดง เดี๋ยวตะมันเด้อล่ะ โอ้ ปาด
ปลา
เออ You go in the shadow นะ ตายแดดเด้อ <laughs> โอ้ปาดโชว์เป็นตะมันเป็นตะมัน
ก็ได้มีแข้งคนอยู่ด้วย
อ๋อ โอ้ยเบิ่งทางในเบิ่งมันโดดเบิ่งโดด
เจ้าของเพิ่นเมื่อบ้านจังไงล่ะมา
โอ้
มายก
โอ้ยเบิ่งมันเต้นนะ เบิ่งมันเต้นนะ ปัดโธ่ เบิ่งบ่คักบ่เห็นเนาะจ้ะอยู่ในกล้องบ่ค่อยเห็นเบิ่งมันโดดเห็นตามองตาเปล่าเห็นหลายๆ โอ้จะอ่อน ยกหมดมือคันเป็นจั่งซี้
เป็นที่ยกเบิดมือแล้ว
จ้า โอ้โอ้เบิ่งมึงแล่นขึ้นนะ
นี่ผู้ซื้อกับกา
ปาดปาดลงเนี่ย ปาดอันคันมีหม่องยกก็ไปยกจังฝุ่นก็ได้เนาะตอนสะดุ้งลงเฮือเอาสะดุ้งมันเฮ็ดเสือกดึงเนาะแม่เนาะ มาซุมื้ออยู่บ่จ้ะนี่
บ่หัวก็มานี่บ่ทันมาจักเที่ย
เออ แก้ว go in the shadow
โน
เออฮ้อน
ตายแท้
เบิ่งมันเบิ่งแล่นขึ้นตามน้ำแหม
เออ
โอ้โธ่ โอ้ยมัน
น้อยปลาน้อย
หมดมือก็หมดมือตัว
โอ้ยไปนวดเบิดขึ้นไปแล้วมันจะบ่ซื้อ ผู้ซื้อก็พี่ผู้ซื้อก็หาแล้ว
<laughs> จ้าแม่น
ก็ได้ซื้อยากิน
แม่น <laughs> เออ โอ้ยหนูอย่าไปยกจังซั่นแหมพุ่นน่ะล่ะปาดเบิ่งมันโดดขึ้นน้ำน้ำพี่น้องเอ้ย
กินเลือดต้น
แม่นแม่นจ้ะแม่นหนูเห็นเขาเจ้าเฮ็ดอยู่
ซื้อเอา
ปาดปะโถปะโถปะโถ
ได้สิ
เออเอาลงพุ่นเนาะย้อนลงพุ่นเนาะ เอาเชือกดึงก็ได้เนาะจ้ะเนาะดึงทั้งเทิงน่ะ
ผู้ประเทศเป็นเฮาเฮ็ดบ่เป็นก็บ่ได้
เออ เอาเชือกใส่ทั้งเทิง อือหือ คันน้ำบ่ไหลมันก็บ่ถูกเนาะ
บ่
มันน้ำไหลมันมาซ้อน้ำ ของผู้นั้นเพิ่นคือบ่ยกคือกางไว้ซื่อๆเนาะ ของยายพู้น
เรื่องที่ไหนที่ไหนที่ได้มี
<laughs>
เอาไปเลยหลายแล้ว
จ้าดีเบิ่งมันขึ้นให้แหน่มันบ่เห็นนะมันเบิ่งจั่งซี้มันบ่เห็น แต่ว่าโดดว่าซั่นดงเด้งดงเด้ง โอ้โอ้โอ้ ปลายก เอาบัดนี้บ่ค่อยถืกบัดนี้
ถูกแล้ว
<laughs> สงสัยมันมาซ้ออยู่ไกลๆพี่ จ้ะอ่อนเพิ่นถือแต่ละบาท
ต้องหน่อยแม่
มึงมันดำคึกมึกซ้อเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มอยู่อันอยู่หม่องน้ำลงมาพี่ <laughs> ป๊าดล่ะพุ่นนะ พุ่นน่ะดำคึกมึก เป็นก้อนเป็นก้อนอยู่ ยับมายืนทั้งพี่บ่ได้สบจ้าเพียมันก็หลายแท้พี่แม่ พุ่นน่ะเป็นแผ่นอยู่
เอาคือว่าจะตั้งมันนั่น มันถึงตั้ง
อ๋อ
มันถึงมันก็มาจะติดแขกมันมาแขกก็ได้
จ้า พุ่นน่ะอันเป็นแพเป็นแพดำคึกมึกพุ่นน่ะละดี อันนี้มีแต่ปลาเนี่ยดำคึกมึกนี่บ่แม่นอันนั้นเด้บ่น้ำเด้จ้ะ ปลาซ้อมันเต้น
ตา ดำ
จ้าปลาเลยเป็นก้อนก้อนอยู่เบิ่ง เต้นว่าซั่นดงเด้งดงเด้งเป็นตาสะออน
แรงที่มันคือถูกอยู่เนาะ
แม่นหนูก็ว่าจั่งซั้นน่ะ โอ้โอ้โอ้เต้นป๊าด ตายแดดจะขึ้น เออบ่มันขึ้นน้ำก่อนน้ำไหล ปลามันมาซ้อน้ำ
โอ้ยมีตัวเล็ก
มันมาแต่ไสล่ะขี้เหอะบัดนี้
มันเยอะได้แบบนี้
เออมันคือมีเหอะมาบัดนี้ ป๊าดอันนี้เป็นแพเป็นแพลงไหมสะอ่อนมันเต้นเด้ ไม่เคยเห็นนะจ๊ะคุณมันเขาเต้นมันเต้น เต็มเลยเต็มป๊าดเบิ่งน้ำบัดนี้เบิ่งเบิ่งเบิ่งมันขึ้นเบิ่งมันขึ้นโอ้มันขึ้น ป๊าดโธ่ มันอยู่ไส นะ ก้อนเป็นก้อนอยู่ โอ้ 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 สะออน เต้นดงเด้งดงเด้งเลย เออ เอานะ ป๊าดโธ่ มันซ้อเป็นก้อนบ่เนี่ยพุ่นน่ะ เต็มเลยค่ะ ดำคึกมึกอยู่ โอ้โห อ๋อ บัดนี้มาแล้วบัดนี้ โอ้ คันมันใส่ถุง คันบ่ตายนี่จะเอาไปปล่อย คันมันตายก็ไป อู้ ปาดมาบาดนี้มาเป็นก้อนแล้วหม่องนี่ เต็มเลยพุ่น พุ่น ดำขึ้นมึกปาด เอาโดดขึ้นไป โดดขึ้นไป โอ้ย หลายหลายพี่น้องเอ้ย สวรรค์ จ้า เบิ่งซอยกัน คันบ่ผ่านมาเขาอุดรมื้อนี้คือบ่เห็นนะมื้อนี้ ผ่านมาเลยมาขอถ่ายเพิ่น ก้อนเลยจ้ะ เป็นก้อนเลย โอ้ย หลายดี สวรรค์ดี พูดนั่น ป๊าดโธ่ เฮ็ดส้มก็สิคืออันปลาเข็งน้อยเฮาอีกตัวเนาะ เฮ็ดส้มเนาะ เออ เฮ็ดส้มอีกแล้ว เฮ็ดส้มมันปลาน้อยแหม จ้า
ก็เป็นแล้ว
หนูเฮ็ดเป็นอยู่
การ
เนี่ยหนูว่าอันยับมาหม่องนี้จักหน่อยสิบ่ อุ้ย สิบ่
ย่านมันเมือน
บ่มื้อนั้นแต่หนูยังยังเลยแหม
ไอ้นี้แล้วอันบ่เกียดน้ำ
บ่
เกียดน้ำมันอยู่ในมืออยู่
อ้าวโธ่ โอ้ พุ่นนะ เพิ่นเต้นขึ้นน้ำน้ำ
นะเรื่องนี้ละ
เออ เอาทีละหน่อยจังทีละติ เออ ปาดปาดปาดมันอยู่ โอ้ เอาทางนั้นน่ะ เพิ่นยกแล้วบัดนี้ เอามันติดบ่คะนี่ โอ้ เพิ่นตักเอา เพิ่นตักใส่หมองอันนั้น
ใช่ก็เพื่อเอา
พู้นน่ะ ป๊าด ได้เฮ็ดกับเพิ่น ขอโอนติ
เห็นว่าเฮ็ดคือจัง
เออปาดโธ
ฟัง
เออ มันบ่คือกันบ่จ้ะ อ๋อแบบอันนี้พูดเต็มเลยพุ่นน่ะ โอ้แต่นี่ก็พอแห้งจ้ะ โถโถโถ โอ้ยสะอ่อน ผู้นั่งทากันสิตายแดด ว่าจะได้เอาไปโรงพยาบาลพ่อมาเนาะ <laughs> แดดฮ้อนจ้ะแดดฮ้อน โอ้ย
อยู่ใส่กับบ้านมันตัวนึง
เออบอกเขาก็ว่าเขาเดี๋ยวหาแป๊บนึง เดี๋ยวเอาคลิปจะคลิปก่อน โอ้ยหลายหลายสะอ่อนจ้ะ
ก็ย่านเดียว
จ้ะค่ะแม่นบ้านอยู่ใกล้หนูมาเด้อนี่ คุณน่ะหนูอยู่อันบันดูพุ่นน่ะ บันดูจ้ะ จ้ะบันดูพันเหมือนจ้ะ ปาด มันอยู่รอใกล้ๆหนูก็เตรียมมาเอาสะดุ้งน้อยมาย้อนลงคือเพิ่นย้อน
ถึงมากแล้วนะ
จ้ะ หลายหลาย พุ่นน่ะมึงโอ้ย เนี่ยเนี่ย ของเพิ่นอยู่ทางนั้นเพิ่นก็ได้หลายเพิ่นแห้งแล้วเด้ขายหลายรอบแล้วปานนี้ อ่อนสะอ่อน พ่อสะดุ้งน้อยอันนั้นมาลงนี่พ่อ มา
เฮ็ดบ่เป็น
อ๋อเอามาแข้งใส่นะเอาแข้งใส่นี่สิ สิได้อยู่นะ เพราะว่ามันลอยอยู่ข้างบนตอนนี้มาหลายวังหนูมาใหม่ๆหนูบ่ทันหลายปานนี้เด้ วังหนูมานั่งเบิ่งที่แรกบ่หลายปานนี้จ้ะ วันนี้ขึ้นเป็นแพเลย โอ้ยสะอ่อน สะอ่อนปลา พูดนะ ที่แรกเข้าใจว่ามันปลาเข็งน้อยจ้ะปลากาว่าท่านเพิ่นว่า ลูกปลากา
ลูกปากกา
จ้ะลูกปลากาน้อย ได้แม่มันมีแต่ตัวพอฝ่ามือพี่เนาะ ผู้นั่งยกกระใจเอาขนาดตายแดด
โอ้ยไปเก็บบ่น้อยหาน้ำ
<laughs> ว่าจะได้ โอ้ยพวกหนูคือกันล่ะวังน้ำวังปล่อยน้ำมาเนาะยกโอ้ได้แต่ปลานิ่นงามหลาย อ่อนนะพี่น้องเด้อโดดตัวใหญ่โดดปะนี่ ปลาขาว ดู เด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยู่ใกล้จ้า หนูก็วางซั่นแหละ นี่ไหลลงตรงนี้มันหัน บ่ทันแฮงปานนี้ มันม่านนะ เด้อ ผู้ใดอยู่ใกล้จ้า มายกสะดุ้ง เอาปลาน้อย ปลาใหญ่โดดเข้าไป โอ้ ปาด บัดนี้ พุ่น เต็มเลย แต่ละบาท อ่อนแต่มันโดดขึ้นอันนี้แล้ว เต็มน้ำ มานำกันบ่จ๊ะ โฟกัส ปาด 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 มันมาเป็นแพจังจ้ะ เอ้า ไม่หยังล่ะ บ่ ว่ามันปลาตำ โอ้ย ดูก่อน ดู ฝั่งนั้นกับพ่อฝั่งนั้นเพิ่นก็ได้หลายคือกันจ้ะ ฝั่งนี้ก็ได้หลาย โอ้ย สะออน สะออน เต็มเลย มีบ่บัดนี้ ดังตึกๆ แม่นหยังตึกติ เอ้า มีฮอดปลาหักๆ กล้วยเสียบอยู่ข้างสะดุ้ง
อันแบบน้ำมันพัดอยู่
อ๋อ โอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ขอเพียงจบแต่เพียงส่ำนี้เด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะเด้อ ขอบคุณค่ะ